วันนี้นะครับผมมีเมนูน่ารักน่ารักมาฝากนะครับ Milo Milk Tea with Oreo Cream Cheese หวานอร่อยแน่นอน ช่วงนี้นะครับโปเกมอนเนี่ยเขา collab กับ Oreo ซึ่งในโลกออนไลน์นะครับหลายคนก็จะเอาออกมา trade ว่าเฮ้ย you มีโปเกมอน rare หรือเปล่า you มีมิวทูไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าน่ารักมากเลยนะครับ เพราะว่าผมอะชอบโปเกมอนมากเลยตั้งแต่เด็ก แล้วตัวนี้ชวบ Squirtle เนี่ยเป็นโปเกมอนตัวแรกของผมเลย ผมยังจำได้ครับ ผมชอบโปเกมอนธาตุน้ำอ่ะแต่วันเนี้ยผมจะทำแบบเป็นเมนูเครื่องดื่มดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอสุ่มเล่นก่อนนะครับ เผื่อจะได้ตัว rare ไม่รู้นะว่าเขามีโปเกมอนอะไรบ้างเขาบอกมี สิบหก ตัวปุ๊บ อันนี้ก็คือ ปิกาจูครับ แล้วก็ อ๋อ ตัวนี้ gen ใหม่ Snivy หรือ Snivy นะครับ แกะต่อแล้วกันนะครับ Jigglypuff ครับ อ่า เริ่มเริ่มชินแล้ว เริ่มสนุกแล้ว Jigglypuff พลังพิเศษคือว่าร้องเพลงทำให้คนหลับได้ครับ ไหนๆทำเมนูเกี่ยวกับเรื่อง Oreo แล้วนะครับ ต้องทำเป็น Original Slogan ของเขานะครับ ก็คือ บิด ชิมครีม แล้วก็จุ่มนมนะครับ ผมชอบจุ่มครึ่งหนึ่ง yeah. อร่อยแน่นอนนะ อร่อย โอเค มาดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับ ของเมนูวันนี้ วัตถุดิบแรกนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นไมโลหนึ่งซอง เป็นไมโลแบบ three in one หรือว่า low sugar ได้ครับ นมข้น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ สาม นะครับ ชาดำหรือ Earl Grey นะครับ แล้วสำหรับ Oreo Cream Cheese นะครับ ผงครีมชีส นมจืด แล้วก็ Oreo ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำตัวครีมชีสก่อน เพราะว่าเราต้องนำตัวครีมชีสเข้าไปในตู้เย็นนะครับ เพื่อให้เขาเซ็ตตัว อ่ะ ผงครีมชีสเทไปเลยชวบนม สิบห้า มิลลิลิตร ชวบ แล้วก็คนครับ หลังจากเราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำช้อนหรือว่าที่ปาด ปาดแก้วเลยได้เลย ผมเลือกแก้วนี้สวยดีครับ สวยหรือไม่สวยไม่เป็นไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วก็เป็นฝีมือของเรา ต่อมานะครับ เพื่อความสวยงามเราจะมาโรยโอริโอบนแก้วนะครับ ข้างๆแก้วนี้เลยจแมบ จุ๊บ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  ไว้ลงปากแก้วก่อน แล้วก็ค่อย หมุนมาช้าๆแบบนี้ได้เลย แล้วแต่เราทำ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะนำตัวแก้วนี้นะครับ เข้าไปในตู้เย็นให้ตัวครีมชีสเซ็ตตัวครับ เรามาทำตัวไมโลกันดีกว่านะครับ โอเค ก็ three in one ไมโล หนึ่งซองเลยชวับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนมข้นหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค แล้วก็ตัว black tea นะครับ สองร้อย มิลลิลิตร หรือว่าเป็น Earl Grey ก็ได้ วันนี้ผมทำเป็นตัว black tea ผมก็อยากลองทำตัว Earl Grey ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่า Earl Grey น่าจะเข้ากับเมนูนี้ ถ้าใครมีโอกาสได้ทำเมนูนี้ก็ลองคอมเมนต์มาว่าอร่อยไหม <laughs> ตัว Earl Grey อ่ะ สองร้อย มิลลิลิตร วางตัวตวงไว้ตรงโต๊ะนะครับ จะได้ตวงเป๊ะ แวบ แล้วก็เท นี่นะครับทุกคนเสร็จแล้วครับ ชาไทย
ไม่ใช่
เอาไม่ให้เหรอก็ดูดีดูสิดิ <laughs> คน ก็ปิดฝาแล้วก็ shake เลยครับ ถ้าเราไม่มีตัว shake นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราแค่นำช้อนมาคนให้เขาเข้ากันนะครับ แต่วันนี้ผมอยาก shake นิดหนึ่ง โอเคครับเขย่าเสร็จแล้วเราก็เทได้เลย ใส่น้ำแข็งในแก้ว แล้วก็เท สีนี้จะออกชาไทยหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนใช้ตัว Earl Grey ก็น่าจะโอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวท็อปปิ้ง ซึ่งครีมชีสเนี่ยก็จะเป็นครีมชีสพิเศษหน่อย ผมจะแนะนำลดนมข้นนิดนึง เพราะเมนูนี้ก็หวานแล้ว แล้วก็ผมก็จะใช้ตัวปั่นนมนะครับ ปั่นให้ละเอียดกว่าตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับ ที่เป็นตัวเซตของแก้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหนาเกินไปครับ แล้วก็จะจม โอเค เทไปเลย แต่ว่าเมนูนี้เป็นเมนูเด็กน่ารักน่ารักก็ต้องสีสันชาไทยหน่อยเนาะ ผงโอริโอนิดนึงนะครับ แล้วก็จบด้วยแน่นอนครับ Squirtle นะครับ โปเกมอนแรกของผม เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ Milo Milk Tea with Oreo Cream Cheese ลองไปทำกันดูนะครับ เมนูนี้น่ารักมากเลย